โอ้ สวัสดีครับ สวัสดี FC ที่เคารพรักทุกท่านครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube X Dumpsing ครับ แล้วก็สวัสดีไปทางแฟนเพจ Facebook ด้วยนะครับผม ของ X Dumpsing ทุกๆท่านนะครับ อ่ะเดี๋ยววันนี้ผมจะเอาของมาให้กับพี่วงครับ เนื่องจากว่าวันนี้ผมไม่ได้อยู่นะ วันนี้ ผมติดงานครับพอดีว่าที่บ่อดินเรานี่วิ่งงานได้นะครับ แดดออกแล้วฝนไม่ตกนะครับ พอดีว่าวิ่งงานได้แล้ว พอดีว่าผมก็จะเอาของมาให้แกที่ FC ส่งมาให้เมื่อวานครับ ก็ขอขอบคุณด้วยนะครับพี่ อภิชาตินะครับ ผมที่ส่งอะไรมาให้แกนะครับ ไปเดี๋ยวเอาของไปให้แกเลย <coughs> วันนี้ผมทำงานนะครับ วันนี้ ผมไม่ได้อยู่ช่วยนะครับ เราให้แกแกะเลย โอ้แกน่าจะกำลังหุงข้าวอยู่ โอ้พี่วงสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
โอ้อะมี FC ส่งของมาให้
โอ้ได้ของมาแต่เช้าเลย
พอดีว่าวันนี้ผมไม่ได้อยู่นะ
โอ้ไม่ได้อยู่เหรอครับ
ผมทำงาน
ครับขอขอบคุณครับ
ครับ อ่ะแกะดูว่ามีอะไร
มีอะไรบ้างเนาะ
คุณอะไรนะอ่านชื่อด้วย
อันนี้ของ
นี่อันบนอันบน
ข้างบนเนาะผู้ส่งอภิชาตินะครับอภิชาติมาตุพันธ์เนาะ
อันบนนี่ ครับ
จาก บางโฉลงครับ
ครับ
บางพลีสมุทรปราการครับ
ครับ ไม่รู้ว่ามีอะไรมั่งเนี่ยเดี๋ยวให้พี่วงแกะดูเลยเพราะวันนี้ผมมีงานแล้วงานผมวิ่งได้แล้วพี่ก็ทำไปก่อนนะผมจะมาดูประมาณเลิกงานนี่แหละเดี๋ยวผมเข้ามา
มีอะไรบ้าง ก็จะทำเรื่อยๆนะครับถ้าอยู่เลยก็มันก็จะไม่ได้สมบูรณ์มาก
ทำเรื่อยๆครับ น่าจะมีคนมาช่วยอยู่มั้ง
ครับถ้าทำได้บ้างไม่ได้บ้างก็
<coughs> นั่นแหละ
ต้องไปตามนั้นนะครับ
ถ้าอันไหนไม่ได้แต่ตอนเย็นผมมาช่วย
ครับ
เดี๋ยวตอนเช้าผมไปทำงานก่อนวันนี้มันทำงานได้แล้วไงฝนหยุดตกแล้ว
เพราะว่าผมเมื่อวานก็นิดหน่อยก็ปวดเหมือนกันเพราะว่าไม่ค่อยได้ทำเนาะ
ไม่เป็นไร ก็ ค่อยๆทำไปพี่
ครับ เพราะว่าไม่ได้เชื่อมประจำอะไรตรงนี้
ครับ
มันก็พอทำได้โอ้
นี่ก็ขอขอบคุณคุณอภิชาตินะครับผมที่ส่งอะไรมาให้น่าจะเป็นอะไรแหละ
น่าจะเป็นอะไร
ครับแต่ไม่รู้ว่ามีอะไรมั่งนะเราให้พี่วงแกะดูเลย
โอ้มีประเก็นครับ
โปเกน
โอ้
มีโปเกน
ได้ EX Boxer 200 ครับ
ตรงรุ่นใช่ไหม
ครับ ของรุ่น Boxer เลยเนาะ
ของบ็อกเซอร์ครับ
เดี๋ยวดูก่อนมีกี่มันจะมี2ชุดเนาะ
นี่เขาให้มา2ชุดเลย
ได้มา2ชุดครับ
ครับ
โอ้ครับ เพราะว่าถ้าปกติแล้ว แถวบ้านผมก็จะอาจจะหายากครับประเก็น
ครับอันนี้เราอยู่ในกรุงเทพมาหาง่ายครับพี่ครับ
ครับ ครับในกรุงเทพจะหาง่ายครับถ้าในบ้านนอกนี่ก็จะหายากหน่อย
ครับ ครับแล้วมีอะไรอีกมันมีอีกเด
อ่า
ผมว่าน่าจะมีอีก
โอ้หนักหนักเหมือนโซ่นั้น
ใช่ไหม
ได้โซ่ครับโอ้
โอ้โห
โซ่เนาะ อันนี้
โซ่เหลาลิ้น
โซ่เราลิ้นกับอะไรเนาะนี่ โอ้ซีลครับ
ซีนสเตอร์หน้าหรือเปล่า
ครับซีลสเตอร์น่าจะเป็นซีลสเตอร์หน้าเพราะว่าขนาดใหญ่เนาะ
น่าจะเป็นเบอร์เดียวกันที่ผมถ่ายเบอร์ไปให้เขาไว้แหละ
ครับอันนี้เดี๋ยวลองดูนะครับ
<coughs> อ่ะ
อันนี้โซ่อันนี้ถูกครับ
ใช่ไหม
ครับ
ได้ไหม
อันนี้ได้ครับ คือ
ผมบอกเลยว่า ของแท้นะ
ครับ
ดูยี่ห้อ
ก็ บ็อกเซอร์เหมือนกันแต่ว่าบางตัวมันจะใช้ไม่เหมือนกันครับอาจจะเป็นของ150หรืออะไรนี่ครับ
ดูยี่ห้อ ภาษาอังกฤษเนี่ย
อันนี้เนาะยี่ห้อเนาะ
ใช่ ไม่
SCR ครับ SCR นี่
นี่
DID ครับ
ของแท้ไหม
DID ก็ปกติแล้วก็ ต่อจากของบริษัทแล้วก็จะเป็นของพวก DID นะครับ
อันนี้
อันนี้นับดูข้อก่อนเนาะ
ลองนับว่ากี่ นับ
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31 32 33 34 35 36 37 38 39 40 41 42 43 44เนาะ
ครับ
45 46 47 48 49 50
100 ข้อ
100ข้อครับถูกต้องครับครับผม
พอดีเลย โอ้ นี่ครับโซ่เราลิ้นนะครับ ของเพิ่งมาถึงเมื่อวานครับก็เลยตอนเช้าว่าผมจะมาทำให้แกวันนี้แหละเผอิญว่าวันนี้มีงานพอดีครับก็เลย ให้แกทำรอไปครับเดี๋ยวอาจตอนเย็นจะเข้ามาดูอีกรอบหนึ่ง เลิกงานนู่นแหละ เนี่ยผมว่าพอดีเลยที่ผม
มันก็ร้อย
ถ่ายรูปไปให้เขาเป็นแบบนี้แหละ
ใช่อันนี้มันจะสี่เส้น
ครับ
สี่เส้นสี่สามสี่สี่เส้นสี่
ครับ
มันน่าจะใช่เดี๋ยวต้องเอาตัวนั้นออกมาเทียบด้วยครับ
ใช่ใช่พี่ ซีแบบนี้เลยอันนั้นอ่ะที่ผมถ่ายรูปไปให้แกดูน่ะ
ครับเดี๋ยวลองดูตัวนี้มันจะเหมือนกันไหมเอ๊ะแต่ว่าทำไม
ตัวเดียวกัน วันนี้เดี๋ยวผมก็จะไปวิ่งดินครับวันนี้
เพราะว่า มันมีสองเจ้านะครับ
ครับ
ลองดูเหมือนกัน
ไม่อันที่ใส่ในรถอะแบบนี้แหละ
ว่ามันแบบกันเหมือนแต่เหมือนมันจะเล็กกว่าหน่อยนึงครับ
แบบที่เขา อืม
เพราะว่าบ็อกเซอร์เหมือนกันมันจะมี150กับ200เนาะ
ครับ
ว่ามัน ถ้าเหมือนกันก็ว่าแปลใช้ได้ทั้งสองเส้นครับ โอ้อันนี้จะเล็กหน่อยนึง
อืม
นะครับอันนี้สอง
อ๋อ
ข้อเท่ากันครับ100ข้อแต่จะเล็ก
อืม
นะ 100 ข้อเท่ากัน
แล้วนั่นก็ เอาอันนี้ใส่
ครับเพราะว่าอันนี้จะถูกครับ
ครับ
อันนี้ก็คืออีกจะใช้อีกรุ่นหนึ่งครับผม
มันเล็กหน่อยใช่ไหม
มีสองผมว่าจับเอ๊ะมันใช่หรือเปล่า
<laughs>
เพราะผมก็ไม่ได้ค่อยคุ้นแต่ว่า เส้นเนี้ยถูกครับ
ครับ
แต่เส้นนี้จะเล็กหน่อยหนึ่งนะ
ครับเอาไว้เป็นสำรองกันได้พี่
อันนี้ ครับผมแต่ว่าก็ไม่เป็นไรนะครับเผื่อเปลี่ยนเฟืองบนได้เนาะ
ครับ ครับ
สามารถเปลี่ยนเฟืองบนได้เหมือนกัน เปลี่ยนเฟืองบนเฟืองล่างก็ใช้ได้แต่เส้นจะเล็กกว่าหน่อยนึง
ครับ ครับ
ครับ สำหรับแปลงเนาะ
ครับ
ก็ อันนี้น่าจะเป็น ของ150นะครับ
ครับ
อันนี้จะเป็น200
ครับ
ขนาดจะต่างกัน
โอ้นี่ครับเดี๋ยวอุปกรณ์มาแล้ว
ครับผม
<laughs> ก็วันนี้ผมจะ ให้แกทำอยู่คนเดียวนะครับน่าจะมีคนมาช่วยแหละ พอดีว่าผมต้องไปวิ่งงานแล้วครับพอดีว่าวิ่งงานได้แล้วผมขับรถไถเนาะ พอดีว่าผมก็ต้องไปทำงานแล้ว แกน่าจะให้แกเชื่อมลูกตรงลูกเต็กอะไรว่าอย่างนี้แหละ ทำไปเรื่อยๆพี่ ไม่ต้องรีบ ถ้ารีบมามันจะเสียเวลาเราครับ ไปเดี๋ยวผมจะเข้างานสาย เดี๋ยวผมไปละเดี๋ยวตอนเย็นผมแวะเข้ามาดู เก็บไว้ดีๆเดี๋ยวพกซีนพกอะไรนะพี่ เดี๋ยวผมก็จะไปวิ่งงานละอยู่ใกล้ๆไปตรงนี้ประมาณ3 กิโลครับ ผมเอาแวะเอาของมาให้แก นะครับให้แก ทำไป คนเดียวแหละ <laughs> วันนี้ติดงานครับติดงานวิ่งงานวันนี้หลังจากหยุด 3-4 วันครับโอ้ฝนตก ที่ผู้ช่วงผมไม่มีงานผมก็มาช่วยแกนี่แหละ ผมมีงานผมก็ต้องไปทำนะครับผม ไม่งั้นก็จะไม่มีเงินกินนะครับ <laughs> หยุด3 วันแล้ว 3-4 วัน 5 วันครับประมาณนี้แหละที่ฝนตกนะ ก็ให้แกทำไปครับคนเดียวนั่นแหละ จะไม่มีใครขัดเกครับ เดี๋ยวเขามาถ่ายคลิปถ่ายอะไรเดี๋ยวเขาก็มีคนช่วยครับ ผมก็เชื่อมอะไรเชื่อมอะไรนี่ก็ให้แกหมดละ เหลือแต่แค่เชื่อม ย้ายตำแหน่ง ย้ายตำแหน่งเฟืองทดนะครับมันเบี้ยวนะครับ ย้ายใหม่ให้มันตรงนะครับรถสำหรับรถพี่วงนะ ผมก็ช่วยเต็มที่นะครับผมก็โอเคครับ แต่สำคัญว่าเราติดงานเราก็ต้องไปทำงานของเรานะ เพราะเราก็มีงานประจำอยู่แล้วครับ นี่ก็ กำลังจะมุ่งหน้าไปทำงานนะครับเราจะเข้างานสายถ้าผมมัวแต่ลีลา แดดจังปางแล้วครับพี่น้อง เราก็แค่แนะนำเขาครับ ให้แกทำไม่รู้ว่าแกจะทำแบบไหนก็แล้วแต่แกนะครับ <coughs> อ่ะโอเคครับ คลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ครับ ผมก็จะเดินทางไปทำงานละ คลิปนี้ก็บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ